เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย อะไร เฮ้ยเอ้ย เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันใน Five Nights at Freddy's ภาคที่ 3 คืนที่ 4 แล้วก็ part ที่ 4 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ทาง Phone Guy เขาก็ได้บอกวิธีการใส่ชุดการใส่นู่นใส่นี่ขึ้นมา แล้วต้องบอกเลยว่าคืนที่แล้วนี่คือ Springtrap เนี่ย มันดุเหลือเกินนะฮะ คือมันจะฆ่าเราให้ได้ แล้วเราก็ได้เห็นตัว animatronic ตัวอื่นอย่างเช่น Foxy Balloon Boy แล้วก็เป็นตัวอย่างไม่รู้ว่า Golden Freddy หรือว่า Freddy นะ มันมองไม่ค่อยชัดอะมันมืด แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็น Golden Freddy หรือเปล่านะครับ ที่เข้ามาหลอกเราอะนะ อาจจะมีมากกว่า 4 ตัว อาจจะมี 5 ตัวก็คือไอ้ Freddy อยู่ข้างหน้ากระจก แล้วก็ Golden Freddy มาหลอกเรา เพราะว่ามันคล้ายๆเหมือนกันใส่หมวกด้วยอะไรด้วยนะ ตัวสีออกไม่ใช่แบบส้มๆอะสีออกทองๆแบบเก่าๆอะนะ โอเคนะครับ วันนี้เราก็ไปลุยคืนที่ 4 กันดีกว่านะฮะทุกคน มาครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลง ไปลุยกันฮะ เที่ยงคืนณวันที่ 4 มา Phone Guy โทรมาลูก ฮะ เรา
Hello, hello, hello.
ขอ สวัสดีสวัสดี
There's been a slight change of company policy concerning use of the suit.
ฮึบ โอเค มาอยู่ที่นี่ มีการเปลี่ยนแปลง
Don't.
นโยบายบริษัทเล็กน้อย
After learning of an unfortunate incident at the sister location involving multiple and simultaneous spring lock failures, the company has deemed the suit to be temporarily unfit for employees.
เกี่ยวกับ นายแล้วชุดสูทเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มีพูดถึง Sister Location ด้วยนะ ฮะ เฮ้ย มานี่เลย มานี่ เลย Springtrap มานี่เลย
Safety is top priority at Freddy Fazbear's Pizza,
เขาบอกว่า หลังจากที่เราทราบเหตุการณ์ ร้ายๆที่เกี่ยวข้อง กับ
which is why the classic suits are being retired to an appropriate location while being looked at by our technicians.
Sister Location เนี่ยและความผิด พลาดของ Spring Lock ก็ คือไอตัว Springtrap นี่แหละนะฮะ เฮ้ยเพื่อนจะไปไหน
Until replacements arrive, you will be expected to wear the temporary costumes provided to you.
มา นี่ มานี่ มายัง อ้าวหาย
Keep in mind that they were found on very short notice, so questions about appropriateness slash relevance should be deflected.
หายดิ จาน เหมือนกับว่าทาง
I repeat, the classic suits are not to be touched,
บริษัทเนี่ยทราบถึงชุดสูทที่ไม่ได้ มาตรฐานแล้วเขาเหมือนกับจะมาเปลี่ยนให้
activated, or worn. That being said, we are free of liability.
เราอะนะ
Do as you wish.
ให้เราใส่ไว้ชั่วคราวนะฮะ
As always, remember to smile.
แล้วก็
You are the face of Freddy Fazbear's.
เหมือนกับว่าเราต้องใส่มันจนกว่าจะมีชุดที่เปลี่ยนได้นะครับ หรือชุดที่แบบชุดใหม่ที่มาเปลี่ยนนะ แล้วก็อย่าแตะต้องหุ่นซีรีส์เก่าๆ ที่เป็นคลาสสิกนะฮะ เอ้ย Balloon Boy ว่ะ มาที่ 9สิ มายัง โอเคมาและ Springtrap สวัสดีเพื่อน ถ้าอย่ายับ สปริง <laughs> สปริงไม่ใช่สปริง Balloon Boy ออกซิเจนจะหมดเดี๋ยวก่อน error แป๊บหนึ่งนะฮะ มาและสีแดงมาเลย error เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปต่อ อยู่ไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะจาน audio error อย่าพึ่งนะฮะ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนขึ้นท่อมาหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะฮะ เฮ้ย มาเร็ว มาแล้ว ไปที่2สิไปที่2สิอย่ามาแอบดูพี่ ไปยัง เหมือน เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วไปที่2เอ้ย โอ้โห ถามจริง ผมถามจริงว่าคุณจะแบบจะ jump scare 2รอบติดอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> ไอ้ Golden Freddy แล้วก็ไอ้ อะไรนะไอ้ Springtrap แหม jump scare 2รอบติดเลยหมอนี่ <laughs> มา โอ้โห ผมนี่สะดุ้ง มาครับผมรอบที่2รอบนี้เราไม่ต้องมี Phone Guy มาคอยระวงระแวง เรารู้แล้วแหละว่ามันเกี่ยวข้องกับ Sister Location แน่นอนนะครับดราม่าครั้งนี้นะ โอเคไปอยู่ที่ cam 9ไปลูกไป เหมือน cam 9จะปิดท่อง่ายกว่าหรือเปล่ามันยาวกว่านะเกี่ยวไหม โอเคไปไหนแล้วเนี่ย อ่าฮะ ไม่มีอะไร error นะฮะ เออยู่ไหนเนี่ย เพื่อน เอ้า <laughs> เดี๋ยว ไปที่ cam 8แล้วกันไม่รู้อยู่ไหนด้วย ไป อะไร error อีกเนี่ย audio error อีกแล้ว error เก่ง มา เร็วๆเข้า เหมือนจะมีคนมามีเพื่อนมาหรือเปล่าอุ้ย ไปที่ cam 9โอ้โหตัวเป็นๆตัวใหญ่ๆ โอเคเห็นตาและสีขาวๆอยู่ที่ cam 9นี่ ไปที่ cam 10ได้ไหมเล่า ไปเลยสุด map ไปเลยลูก Balloon Boy ออกจนแบบไม่ตกใจแล้ว Balloon Boy เนี่ยมาบ่อยเกินไปฮะ ไม่เห็นแต่ว่าไปที่ cam 10ก่อนแล้วไม่เห็นเลยนะว่า Springtrap อยู่ไหน reboot all เราไม่พลาดรอบนี้ error 2อันต้อง reboot all นะฮะ มาครับผมตี 1แล้วนะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆ ออกซิเจนอย่าพึ่งหาย เร็วๆเข้าสิเอาเรียบร้อย ไปที่ cam 10ไป อะไร error อีกไหมเนี่ย ปึ๊บ ยังนะฮะอยู่ไหนแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหมอนี่ <laughs> ออกไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใครวะเนี่ย <laughs> ตี 2ออกไปสิ อยู่ไหนวะ โอ้โหออกซิเจนนี่สะดุ้งเลย เฮ้ยทำไมมันโหดจังเลยคืนที่2ไม่ใช่คืนที่2คืนที่4เนี่ย ไปไหนละ เราสุ่มก่อนแล้วก็เราไม่รู้ว่า Springtrap อยู่ไหนอะ อยู่ในท่อปะเนี่ย ไม่อยู่อ่ะเฮ้ยเห็นแล้ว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 ไปที่ cam 6ไม่ใช่ไปที่ cam 6ไปที่ cam 4จานอย่าโลกเด็ มันเห็นตาสีขาวทางขวาข้างล่างนะ เร็วเร็วเร็ว ตี 3ไปที่ cam 5ไม่เห็นตัวแต่ไปที่ cam 5ก่อน มา โอเคฮะ ไปยังอ่ะ ไม่เห็นตัวเลยวะ มาปะเนี่ย ไปที่ cam 6สิอุ้ยมาแล้วมาแล้ว เร็ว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 มาแล้ว เราไปที่ cam 1ได้ไหมโอ้ Balloon Boy มาเก่ง ไปที่ cam 1โอ้ย เฮ้ย รอบที่2ก็แตกเลย รอบที่3แล้วกัน คลิปนี้นี่คือ3รอบติดๆเหมือนเดิมนะครับไปที่ cam 9ตั้งใจเล่นมากตานี้ตาที่3แล้วอาจารย์ อ่ะเรากดที่ cam 9สิ อ่ะมีนะครับอยู่ที่ cam 9นะ Springtrap นะ โอเค มา Springtrap นี่มองไปมองมาเหมือนกับบอนนี่เหมือนกันนะใช่ไหมเป็นบอนนี่ปะบอนนี่เวอร์ชั่นโหด มันแบบมันคล้ายๆกับกระต่ายอ่ะมันไม่ใช่แบบเป็นหมีอ่ะดูดีๆอ่ะ <laughs> เออตาขาวๆมาอย่างนี้ Audio Error ด้วยไปเช็คก่อน System Restart มาครับผม เรายังคุมเกมได้อยู่เพราะว่ามันอยู่ที่ cam 9ไง เออกลับมาที่ cam 9นี่มาไหม มาแล้วผมว่า ภาคเนี้ย ไม่ต้องเปิดบ่อยก็ได้นะไอ้กล้องเนี่ยคือเราไม่ต้องกดแบบเปิดปิดเปิดปิดบ่อยก็ได้ผมคิดว่าถ้าเปิดปิดเปิดปิดบ่อยเนี่ยเอ้ย ไอ้ Freddy ใช่ไหม Freddy มาแล้ว อ่าฮะ Freddy มาแล้วกลับไปที่ cam 9สิ <laughs> คือจะ error ให้ได้ audio เนี่ยไปครับผม ไปที่ cam 9อีกรอบนึงโอ้ย หมอนี่ ไอ้บอลลูน ไอ้ Balloon Boy นี่คือมาเก่ง เฮ้ย ออกซิเจนนี่คือจะหมดให้ได้เร็วๆ เออ ไปดูซิอยู่ไหนอยู่ที่ cam 9หรือเปล่าเนี่ย ยังอยู่ไหมเนี่ยมาไหมอ่ะไหนดูซิเอ้า เดี๋ยวเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย ยังอยู่ไหมเนี่ย <laughs> ทำไมเหมือนยังไม่อยู่อ่ะเรา error อีกแล้ว กด3รอบ error 1รอบหรือเปล่านะคืนที่4เนี่ย ทำไมเหมือนรู้สึกกด3รอบ error 1รอบยังไงไม่รู้ อยู่ไหนต้องหาก่อนนะถ้าไม่หานี่คือบอกเลยหยาบ แต่เสียงอยู่ใกล้ๆมากเลยไม่รู้อยู่ไหนเหมือนเสียงอยู่ในท่อแต่ก็ไม่ใช่เพราะว่าไม่ได้เสียงขึ้นท่อเลย แล้วก็ไม่อยู่ข้างหน้าด้วยนะ คือหายไปไหนไม่รู้ <laughs> เฮ้ย วิดีโอ error ขอกดสักทีนึงไปที่ cam 3หรือเปล่าไม่รู้นะ ขอกดสุ่มก่อนแล้วก็ไปเช็คคาเมล่าแป๊บหนึ่งเร็วๆเข้า exit ไป มาครับ ไปยังอยู่ cam ไหนแล้วเนี่ยเอ้ย cam 2เห็นหัวนะไปที่ cam 3ลูกไป เฮ้ยเหมือนจะไปที่ cam 3แล้วเห็นเท้าแม่ทุกคนทางซ้าย แล้วล็อกที่ cam 4เลยตี 3แล้ว <laughs> เออหัวล็อกเข้าไป Balloon Boy หัวล็อกเก่งอ่ะออกซิเจน error อีกแล้วเลย คืออะไรกันครับเนี่ย ห้องแดงห้องแดงแป๊ด ใจเย็นใจเย็นกำลังซ่อมอยู่ เอ้ยมาไหมเนี่ย ไม่เห็นว่ะ cam 2อยู่ไหม ในท่อเอ้ยในท่อ ว่าแล้ว ล็อกทันอยู่นะเมื่อกี้ อ่ะโอเคลงไปแล้วใช่ไหม อยู่ไหนเนี่ย โอ้ ไอ้ฟ็อกซี่ ไอ้ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่นี่คือเปิด ulti โดนไป2 error เลยหรือ reboot all แป๊บ หมอนี่มันร้ายว่ะ ไอหมอนี่ เร็วๆเออ เฮ้ยแล้วก็ Freddy อยู่นู้น ยังอยู่ไหมเนี่ยคือผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหม พยายาม มาแล้วมาแล้วเราล่อไปที่ cam 2เร็วๆอ่ะไปโอเคไปละ ผมสังเกตดูอย่างหนึ่งถ้ามันอยู่ตรงหน้าต่างเนี่ยถ้าเราล่อไปที่ cam 1เนี่ยมันไม่น่าจะได้นะ ผมลองล่อไปแล้ว ถ้าล่อไปที่ cam 2เนี่ยคือจะหายไปเลยเห็นป่ะไปที่ cam 2แล้วมาที่ cam 3อ่ะ เอาละตั้งใจเล่นมากๆแต่เสียงก็ยังอยู่ใกล้ๆอยู่นะดูดิ ได้ยินเสียงไหมทุกคนเสียงอยู่ใกล้ๆนะ ยังไงฮะไปฮะไปที่ cam 2ลูก ยังไงอยู่ cam 2และเห็นหัวทางขวาเนี่ยเห็นไหม เออ ผมว่าผมจะล็อกมันไว้ที่ cam 2นี่แหละ เล่นง่ายดิถ้ามันมาหน้าต่างเราก็ไปที่ cam 2เหมือนเดิมก็คือวน loop น่าจะได้นะเอ้ยตี 5แล้วว่ะ ไม่ได้แดกมาที่ท่อไม่ได้แดกนะฮะได้ยินเสียงนะเมื่อกี้ อ่ะเรียบร้อยไหม ผมว่าเรียบร้อยแล้วล่ะกลับไปข้างล่างไป เออเรียบร้อยโอเคกลับมาที่ cam 2วน loop <laughs> วน loop ยับยับ Audio System Error ก่อนเดี๋ยวตายไม่ได้ไม่ได้เราปล่อยไว้ไม่ได้ เร็วๆเข้า โอเค มาอยู่ cam 2อยู่นะไอตัวนี้ เอ๊ะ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  ขึ้นท่อหรือเปล่า แล้วก็ออกซิเจนใกล้หมดแล้วด้วยล็อกท่อแป๊บอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งรู้แล้วดูแล้วเออ คือต้องล็อกท่อแป๊บหนึ่งนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้มันขึ้นท่อมานะได้ยินเสียงเหมือนกัน อ่ะลงไปแล้วอยู่ cam 2นี่ไงเจอ combo โอเคเรียบร้อย6 โมงเช้าเรียบร้อย โอ้โหก่อน6 โมงเช้านี่คือ Springtrap นี่คือจะเข้าท่อให้ได้ แต่เจอ combo ไงเจอ combo ท่อเข้าไปเด็ นิ่งไปไงอยู่ cam 2ยาวๆนิ่งๆโอ้ฮะ ไอ้นี่ฟ็อกซี่หรืออ๋อฟ็อกซี่เออบ้านฟ็อกซี่อยู่ตรงนี้เนาะไอ้ตรงที่มีผ้าม่านปิดเนี่ยในร้านเก่าใช่ไหมอันนี้รู้สึกเหมือนจะเป็นร้านเก่านะเนี่ย เออนะฮะในภาคแรกอะนะ อ่ะมาอีกแล้ว มาอย่างนี้อีกแล้ว follow me เฮ้ยแล้วเดี๋ยวก่อนนะไอ้ทางขวานั่นมันคือตัวอะไรดำๆน่ะ Springtrap หรือเปล่า อ่ะเราตาม Freddy ม่วงไปแล้วกัน Freddy ม่วง ยาวๆ ไปยาวๆเพื่อน อ๋อโหชะตากรรมเดียวกันปะเนี่ย โอ้โหนี่ตามยาวนะเนี่ยฟ็อกซี่บอกนี่ลวงไปฆ่าหรือเปล่า ทำไมมันยาวเหลือเกินโอ้โหยาวจริงคือยาวเลย ฟ็อกซี่โชคดีนะลูกโอ้นี่ไงล่ะ นี่มันที่ในตำนานนี่ว่าตั้งแต่ part แรก part 2 part 3มาเป็นศพผมรู้แล้วรอบนี้ผมจะเดินหนีเว้ย ผมจะไม่หลงกลคุณแน่นอนครับผมนะฮะไม่ follow me อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ทำไมมันปิดอย่างนี้เนี่ยคือเราต้องไปใช่ไหม อ่าฮะหรือ โอ้เรียบร้อยคือกองตรงนี้กัน4ตัว หุ่นรุ่นเก่าคือกองกัน4ตัวเลย อ่าฮะคืนที่5เที่ยงคืนนะวันที่5โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันใน part ที่5แล้วกันนะครับเพราะว่า part ที่4นี่คือหนักหน่วงเหลือเกิน นะพี่ขอไปแบบ
Hello? Hello?
ไปพักแบบ ยาวๆก่อนเลยแล้ว
This is just a reminder of company policy concerning the safe room.
กันนะฮะ part นี้โอเคทุกคนคลิปในวันนี้ ก็มีเท่านี้ดี กว่านะฮะเราก็ได้รู้แล้วว่าเอ้ย
The safe room is reserved for equipment and or other property not being currently used and as a backup safety location for employees only.
มันเกี่ยวข้องกับ Sister Location ด้วยนะครับ ซึ่ง ข้อมูลที่เรารู้มาเนี่ย คือชุดของ Spring Lock หรือว่า Spring Trap เนี่ย
This is not a break room and should not be considered a place for employees to hide
เขาห้าม ใช้แล้วเพราะว่ามันอันตรายเกินไป นะครับ เขาก็เลย เอาชุดบางชุดเนี่ยมาเปลี่ยนให้เราก่อน
and or congregate. And under no circumstance should a customer ever
ให้เราสำรอง ใส่ไว้ก่อนนะฮะส่วนไอชุดนั้นน่ะคืออย่าไปแตะ ต้องมัน
be taken into this room and out of the main show area.
ไอชุด Springtrap อ่ะคืออย่าไปแตะต้องเด็ด ขาดนะครับเพราะว่ามัน
Management has also been made aware that the Spring Bonnie animatronic has been noticeably moved.
อาจจะ มีแบบใช้ งานขึ้นมาได้หรือ ว่าถ้าเราไปอยู่เนี่ยอาจจะตายก็ได้นะครับ เขาก็เลยขอ เตือนว่าเฮ้ยเราอย่าไปยุ่งกับชุดนั้นเด็ดขาด
We would like to remind employees this costume is not safe to wear under any circumstance.
เนื้อเรื่อง ของ part ที่ 4 คืน 4 ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ นะครับทุกคน
Thank you, and remember to smile.
ก็
You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
เริ่มและ เนื้อเรื่องเริ่ม บอกให้เรารู้แล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็มีเท่านี้ดีกว่านะฮะนี่ก็ออกซิเจนหมดรัวๆแหมตีหนึ่งยังไม่ทำอะไรเลย ยังไม่ทำอะไรเลยตีหนึ่งแล้ว นะครับโอเคนะฮะคลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้นะฮะคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามมาด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม ผมเริ่มปิดท่อเสียแล้วนะคลิปเนี้ยธรรมดาที่ไหนอาจารย์ ไปที่2โอ้ย โอ้โห